ฮั่วหวี่เห่ากลายเป็นคนพิการ และถูกเยาะเย้ยโดยเสี่ยวหงเฉิน ด้วยเหตุนี้เขาจึงฆ่าทุกคนด้วยมือเดียว และทำให้เสี่ยวหงเฉินหวาดกลัว ขณะนี้เหลือเวลาเพียง3 เดือนเท่านั้น ก็จะถึงการแข่งขันต่อสู้วิญญาณ ครั้งที่สองและแต่ละจักรวรรดิได้กำหนดผู้สมัครที่เหมาะสมแล้ว เมื่อทุกคนเตรียมโชว์ทักษะในการแข่งขันครั้งนี้ พวกเขาไม่เคยคาดหวังว่าฮั่วหวี่เห่าจะประสบอุบัติเหตุในเวลานี้ทำให้เขากลายเป็นคนพิการ และทำได้เพียงนั่งรถเข็นเท่านั้น และเขาถูกหัวเราะเยาะโดยเสี่ยวหงเฉินและคนอื่น ฮ่าฮ่าอย่างไรก็ตามเมื่อฮั่วหวี่เห่าอยู่บนรถเข็นหลังจากการต่อสู้ ความแข็งแกร่งที่น่าอัศจรรย์ของเขาทำให้เสี่ยวหงเฉินตกตะลึง โดยตรงจริงๆแล้วเป็นเพราะหวังตงได้รับบาดเจ็บไม่นานหลังจากที่ฮั่วหวี่เห่ารู้ว่าหวังตงได้รับบาดเจ็บอย่างลับๆ เขาก็เข้าสู่ป่าอาทิตย์อัสดง เพื่อมองหาดอกฤดีอาวรณ์สำหรับหวังตงอย่างไรก็ตามการตาหาสมุนไพรเช่นนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายฮั่วหวี่เห่าประสบกับความตาย9 ครั้ง ก่อนที่จะเลือกดอกฤดีอาวรณ์เขาดื่มมันในบ่อน้ำพุในธาราสองขั้วเพื่อที่จะได้รับการยอมรับจากดอกฤดีอาวรณ์น้ำพุร้อนในธาราสองขั้วทำให้ร่างกายดูดซับพลังงานจากสวรรค์และโลกจำนวนมาก พลังงานซึ่งไม่สามารถย่อย และเผาอวัยวะภายในทั้งหมดของร่างกายของเขาได้ฮั่วหวี่เห่าเกือบจะเสียชีวิตแล้ว โชคดีที่ฮั่วหวี่เห่าถูกนำตัวกลับมา ที่สถาบันสื่อไหลเคอร์ได้สำเร็จ โดยหวังซิวเอ๋อพลังแห่งสวรรค์และโลกไม่สามารถย่อยได้ ไม่เพียงแต่พลังหยวนของคุณสมบัติน้ำแข็ง พลังงานสวรรค์และโลก แต่ยังรวมถึงอากาศที่ลุกเป็นไฟ ในบ่อน้ำพุของธาราสองขั้ว ควบคู่ไปกับฮั่วหวี่เฮ่ารับยาชูกำลังอีกครั้ง ร่างกายของฮั่วหวี่เฮ่าอยู่ในภาวะยุ่งเหยิงแล้ว หากไม่สามารถดูดซับพลังงานเหล่านี้ได้ ชีวิตของฮั่วหวี่เฮ่าก็จะตกอยู่ในอันตราย นี่ก็น่าแปลกใจเช่นกันที่เมื่อถังซานกลืนราชาวานปีศาจเข้าไป เขาก็สะสมพลังงานไว้มากมาย ในร่างกายของเขา เช่นเดียวกับฮั่วหวี่เห่าในตอนนี้ อย่างไรก็ตามฮั่วหวี่เห่าคิดหาวิธี หลังจากที่เขาตื่นขึ้นมา เขาก็ผนึกพลังงานทั้งหมดในร่างกายไว้ที่ขาและแขนซ้ายของเขานั่นเป็นสาเหตุที่ฮั่วหวี่เห่ากลายเป็นคนพิการที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ มีเพียงสิ่งเดียวที่สามารถเคลื่อนไหวได้นั้นคือมือขวาของเขา อย่างไรก็ตามตราบใดที่ฮั่วหวี่เห่าดูดซับพลังงานได้อย่างสมบูรณ์ เขาก็สามารถฟื้นตัวได้เหมือนเดิม อย่างไรก็ตามก่อนที่ฮั่วหวี่เห่าจะฟื้นตัวได้อย่างเต็มที่ การแข่งขันต่อสู้วิญญาณครั้งที่สองได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ทีมตัวแทนสำนักถังทำได้เพียงนั่งรถเข็นเท่านั้น เมื่อทุกคนเห็นว่าทีมสำนักถังส่งคนพิการมาแข่งขัน ทุกคนก็หัวเราะ และหัวเราะกับความจริงที่ว่าไม่มีใครในสำนักถังเป็นคู่แข่งเก่าเสี่ยวหงเฉินก็เริ่มหัวเราะเมื่อเห็นฉากนี้ เขาไม่คาดคิดมาก่อนว่า ฮั่วอยู่ห่าว อัจฉริยะอันดับหนึ่งของสื่อไหลเคอร์จะลดลงเหลือเพียงเท่านี้เดิมที เขาต้องการเอาชนะฮั่วหวี่ห่าวอย่างสมบูรณ์ ในการแข่งขันต่อสู้วิญญาณครั้งนี้ ดูเหมือนว่าไม่จำเป็นเลย เซียวหงเฉินไม่เคยคาดหวังว่า เขาจะประเมินมันต่ำเกินไป หลังจากที่ฮั่วหวี่เห่าพิการ เขาก็กวาดล้างกองทัพ ประตูมังกรดินทั้งหมด ในขณะที่นั่งอยู่ในรถเข็น โดยใช้เพียงมือเดียว สำนักถังลงต่อสู้กับสำนักประตูมังกรดินหลังจากที่ฮั่วหวี่เห่าเข้ามาในสนาม เขาก็สร้างความเสียหายให้กับคู่ต่อสู้อย่างหนักเพียง ใช้การโจมตีด้วยวิญญาณของเขา จากนั้นเขาก็เปิดใช้งานวิญญาณของจักรพรรดิหิมะ และเดินตรงผ่านทั้งเจ็ด ทุกคนก็ตกตะลึงเสี่ยวหงเฉิน รู้สึกประหลาดใจมากยิ่งขึ้น และไม่กล้าที่จะดูถูกที่ฮั่วหวี่เห่าเป็นคนพิการอีกต่อไป ฉากที่ฮั่วหวี่เฮ่าพิการ และถูกเสี่ยวหงเฉินเยาะเย้ย เมื่อเขาแข่งขันด้วยรถเข็น เขากวาดผู้ชมด้วยมือเดียว และทำให้เสี่ยวหงเฉินตกใจ